หรือไม่ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ
The second runner-up for Miss Universe is
รองสองก่อนนะคะ
ออสเตรเลียครับ นั่นหมายความว่าแอนโทเนีย โพซิลเข้าไปยืนจับมือกับเชนนิส พาลาซิโอสนะครับ สาวงามจากนิการากัว
ได้จับมือแล้วค่ะคุณผู้ชม
ในที่สุดครับเราก็มาถึงโมเมนต์นี้สองคนสุดท้ายบนเวทีการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ 72
Represent women across the world in your role as Miss Universe. If for any reason
หนึ่งในสองคนนี้จะเป็นตัวแทนผู้หญิงทั่วโลกในฐานะ Miss Universe นะคะ หากผู้ชนะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทนค่ะ
Best of luck to both of you. You're both beautiful.
ขอให้แอนโทเนียโชคดีนะคะ
Okay.
โชคดีครับแอน
The new Miss Universe is
และ Miss Universe คนใหม่ได้แก่
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์คมกว่า นี่หน้าไม่สวย
Nicaragua.
โอ้
โอ้ ไม่ใช่เรา